สามสี่ หยุด สามสี่ หยุด หยุด อีกรอบหนึ่งยังไม่ดีเลยนะจังหวะมั่วมากเลย
มีคนรีบพ่อครัว พ่อครัวไม่ได้กลับบ้านค่ะ
เอาจังหวะดีดิ สามสี่โดเรเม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 มีเรโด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 มีฟาซอน หยุดซอนฟาที หยุดโด หยุดลาซอนฟามีฟาซอนหยุดโดทีลาซอน นักเรียนเร่งมากเลยเล่น มันเร็วเกินไป สามสี่โดเรเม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  หยุด หยุด